สวัสดีค่ะ พบกับหมิวนักกายภาพบำบัดจาก Rebalance คลินิก วันนี้หมิวมีสาระที่ดีนำมาฝากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการวิ่งหรือผู้ที่สนใจอยากเริ่มวิ่งนะคะ ถ้าอยากให้การวิ่งของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการ warm up ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ ถ้ากล้ามเนื้อขาหรือกล้ามเนื้อสะโพกของเราไม่ได้รับการยืดเหยียดที่เหมาะสม จะทำให้เสี่ยงในการเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าการยืดเหยียดเนี่ยมีอยู่สองแบบด้วยกัน ก็คือแบบ static stretching และแบบ dynamic stretching ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Stretching หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แบบที่ หนึ่ง Dynamic Stretching หรือการยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นการยืดเหยียดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับช่วงก่อนวิ่ง ถือเป็นการปลุกกล้ามเนื้อที่ถูกวิธี ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และป้องกันเนื้อเยื่อฉีกขาด แบบที่ สอง Static Stretching หรือการยืดเหยียดแบบค้างไว้ ซึ่งจะเหมาะที่สุดสำหรับช่วงหลังการวิ่ง ประโยชน์ของมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นและส่วนต่างๆของร่างกาย ที่เพิ่งถูกใช้งานมาอย่างหนัก ผ่อนคลายลง ไม่สะสมอาการเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ซึ่งอาจเกิดได้ในระยะยาว
โดยวันนี้หมิวมีท่ายืดแบบ Dynamic Stretching เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนวิ่งมาฝากกันค่ะ
ท่าที่หนึ่ง เริ่มต้น ยืนเท้าชิด ยกเท้างอเข่าด้านหนึ่งไปด้านหลัง แล้วดึงให้ชิดก้น หรือถึงจุดที่ตึงแต่ไม่เจ็บ ปล่อยและก้าวขาไปข้างหน้า จับขาอีกข้างที่เข่าและข้อเท้า ยกไปชิดอก ทำซ้ำจนครบ สามสิบ วินาที จากนั้นสลับข้าง ท่าที่สอง เริ่มต้น ยืนเท้าห่างเล็กน้อย ยกขางอเข่าข้างหนึ่งมาด้านหน้าถึงระดับสะโพก จากนั้นหมุนขาออกไปทางด้านนอกจนตั้งฉาก โดยใช้มือประคองเข่าไว้ แล้วกลับมาท่าเริ่มต้น ทำสลับข้าง ทำซ้ำจนครบ หกสิบ วินาที ท่าที่สาม เริ่มต้น ยืนเท้าชิด เตะขาตรงพร้อมใช้มือข้างตรงข้าม แตะปลายขาที่ยก กลับมาท่าเริ่มต้น จากนั้นก้าวขาแล้วทำสลับข้าง ทำซ้ำจนครบ หกสิบ วินาที ท่าที่สี่ เริ่มต้น ยืนเท้าชิด ก้าวขาไปข้างหน้าแล้วงอเข่าย่อลง โดยให้ขาด้านหลังตรง และส้นเท้ายังคงติดพื้น จากนั้นก้าวขาด้านหลังไปชิดแล้วสลับข้างก้าวไปข้างหน้า ทำซ้ำจนครบ หกสิบ วินาที ท่าที่ห้า เริ่มต้น ยืนกางเท้าประมาณไหล่ กางแขนทั้งสองข้างให้ขนานพื้น มือคว่ำลง จากนั้นหมุนแขนเป็นวงกลมต่อเนื่องนาน สามสิบ วินาที แล้วสลับทิศ และทำต่ออีก สามสิบ วินาที
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับท่ายืดแบบ Dynamic Stretching ถ้าอยากให้การวิ่งของคุณไม่ได้รับการบาดเจ็บ อย่าลืมนำไปใช้กันเยอะๆนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมิวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ